หัวข้อที่3นะคะ เราจะต้องรู้ช่องทางในการจัดจำหน่ายของเราค่ะ แน่นอนค่ะในยุคสมัยนี้นะบอกได้เลยว่าออนไลน์มาแรงประมาณ 99% เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขายหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยก็จะหันมาขายสินค้าออนไลน์กันซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเราผลิตสินค้าออกมาแล้ว เราควรจะขายออนไลน์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางที่สะดวกมากๆเลย มีหลายคนมีโทรศัพท์มือถือถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะบริโภคข่าวสารจากมือถือนั่นเองนะคะ ทีนี้ออนไลน์ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยนะคะ ที่มาแรงที่หลายๆคนรู้จักที่หลายๆคนกำลังติดตามกันอยู่นะคะ เริ่มจากเพจ Facebook ใช่ไหมคะ TikTok Instagram Shopee หรือว่า Lazada ที่หลักๆตอนนี้นะคะ ที่ก๊อฟเห็นเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 แพลตฟอร์มที่กำลังมาแรงและที่เป็นที่รู้จักของทุกๆคนนะคะก๊อฟให้ไอเดียแบบนี้ค่ะ การที่เราจะประสบความสำเร็จในการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยก๊อฟอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกมา1แพลตฟอร์มก่อน จะแพลตฟอร์มไหนก็ได้ที่เราถนัด เราศึกษาดูก่อนว่าเราชอบแบบไหน เราชอบในการให้ลูกค้าหยิบสินค้าใส่ตะกร้าไหม หรือว่าเราจะชอบในเรื่องของให้ลูกค้าได้คุยกับเราโต้ตอบกับเรา อันเนี้ยเราต้องดูก่อนว่าเราชอบแบบไหน แต่ถ้าเกิดให้ก๊อฟแนะนำมาค่ะ ในการเปิดแบรนด์สินค้าครั้งแรกสินค้าตัวแรกของเราเนี่ยก๊อฟอยากให้ทุกคนนะคะมีโอกาสได้พูดคุยกับลูกค้าก่อน เพื่อที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มที่เหมาะกับทุกๆคนนะคะก๊อฟก็ยังมองว่าเป็นเพจ Facebook นั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเราสามารถสื่อสารโต้ตอบพูดคุยกับลูกค้าได้ สร้างสัมพันธไมตรีให้กับลูกค้าได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการที่เราเริ่มเปิดแบรนด์ใหม่ สร้างแบรนด์ใหม่ สินค้าของเรายังใหม่อยู่ก๊อฟอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกมาสักหนึ่งแพลตฟอร์มทำให้ปัง ทำให้ดัง ทำให้ประสบความสำเร็จก่อนสักหนึ่งแพลตฟอร์ม เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าศักยภาพในการทำแบรนด์ในการเป็นเจ้าของแบรนด์ของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เราพร้อมที่จะออกไป ทำแพลตฟอร์มอื่นๆหรือยังนะคะก็อาจจะยังไม่แนะนำให้ลูกค้าทำทั้งหมดทั้ง 5 แพลตฟอร์มพร้อมๆกัน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่สามารถแบ่งเวลาในการทำคอนเทนต์ได้เลย เพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยการทำคอนเทนต์ในการขายของเขาอะค่ะค่อนข้างจะแตกต่างกันจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างแพลตฟอร์ม TikTok อะอย่างที่เรารู้อยู่อะค่ะ เขาจะเน้นสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ถูกไหมคะ จะลันลาแบบสนุกสนานกันมากๆเลย ถ้าเราไปเปิดที่ตัว TikTok ก่อนเลยเนี่ย เราอะเป็นมือใหม่ เราก็จะรู้สึกเหนื่อย เราก็จะรู้สึกท้อ เราจะรู้สึกคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าเจ้าของแบรนด์ชอบสไตล์แบบนั้น ชอบในการ entertain ลูกค้า ให้ลูกค้าเห็นเรามีความแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปที่แพลตฟอร์ม TikTok ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเน้นในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของ product เรานะคะสรรพคุณของสินค้าเราก็แนะนำให้ไปในแพลตฟอร์มของเพจ Facebook นะคะ หรือลูกค้าที่ อยากขายอย่างเดียวนะคะ ไม่อยากสร้างสัมพันธไมตรีอะไรใดๆกับผู้บริโภคก็ไป Shopee กับ Lazada เพราะว่าไม่ต้องคุย แค่เราใส่รายละเอียดไว้ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยกดสั่งซื้อกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้นะเราได้สินค้าแล้วใช่ไหมคะ เรารู้จักกลุ่มลูกค้าของเราแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยค่ะว่าเราจะขายช่องทางไหน ขายแพลตฟอร์มไหนดี แพลตฟอร์มไหนเหมาะสำหรับเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้มี 5 แพลตฟอร์ม ก็สามารถเลือกกันได้เลยค่ะว่าแพลตฟอร์มไหนที่เราชอบ เราถนัดแพลตฟอร์มไหน เราชอบแบบไหน เราก็เลือกโฟกัสไปที่แพลตฟอร์มนั้นนะคะทำแค่1แพลตฟอร์มให้ประสบความสำเร็จก่อนค่ะ แล้วเราจะมีทักษะและไอเดียในการทำแพลตฟอร์มต่อๆไปนะคะ